บริษัทนะฮะที่อยากจะเติบโตใช้คนให้น้อยลงมีประสิทธิภาพสูงขึ้นคราวนี้ขอเจาะจงในหมวดของ Marketing
Hootsuite อัปโหลดโพสต์ใน Facebook ใน Twitter ล่วงหน้า Audio Jungle ไปดาวน์โหลดเพลงครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใส่เพลงเข้าไปในประกอบวิดีโอที่เราสร้าง
ผ่านหมดในทุกแพลตฟอร์ม
1 ชั่วโมงก็สร้างวิดีโอ 3 นาทีแนะนำบริษัทได้แล้ว เมื่อก่อนต้องลงทุนหลายแสนบาทกว่าจะสร้างวิดีโอเสร็จ ตอนนี้นี่ฟรีอะครับ drag and drop
ครับฟรีด้วย
Repuso ไปในการเก็บรีวิวลูกค้า
ครับ
ซิมเซเวอร์โปรโมชั่นพิเศษจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ไม่อั้น 12 เดือน เหลือเพียง 1,950 บาท เพียง100ซิมเท่านั้น
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับในแคมเปญนี้นะฮะ 20 กว่าแอปในการทำบริษัทของเราให้เติบโตโดยใช้คนน้อยลงแต่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจากคุณท็อป Bitkub นะฮะวันนี้ว่าด้วยเรื่องหมวดของ Marketing ฮะเราจะมีแอปอะไรบ้างที่สามารถทำให้ Marketing ของเราเติบโตได้ control ได้ด้วยแอปพลิเคชันและสำคัญที่สุดฮะตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาลช่วงนี้ฮะทำงานจากที่บ้านในช่วงที่เป็นวิกฤตโควิด -19 แบบนี้นะฮะ จบไปแล้วนะฮะคราวที่แล้วแอปของ HR
ใช่
ฮะคราวนี้ขอเจาะจงในหมวดของ Marketing เราต้องใช้แอปอะไรบ้างครับ
ครับ อย่างแอปที่ผมคิดว่า SME แทบจะทั้งเมืองไทยน่าจะได้ใช้แอปเนี้ย Hootsuite Hootsuite Hootsuite
เป็นแอปที่ SME ไทยควรจะใช้นะฮะผมไม่รู้จัก
เพราะว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กออกมาประกาศล่าสุดเขางงมากเลยว่าคนไทยเป็นประเทศที่ใช้
ครับ
Facebook ในการขายของมากที่สุดของโลก
ไทยแลนด์เป็นที่ที่ใช้ Facebook ขายของมากสุดแห่งหนึ่งของโลกโอ้ผมได้ไปพิษณุโลกมาบอกว่าไปคุยกับปูนิ่มเขาขายเป็นพันๆล้านเลยนะใช้ Facebook เนี่ย
ขายของ ครับ ครับครับ เพราะฉะนั้น Hootsuite เนี่ยจะเป็นแอปที่มีประโยชน์มาก
เขาว่าจะทำอะไรครับ
Hootsuite เนี่ยใช้สำหรับในการ schedule post ในการโฆษณาหรืออัปโหลดโพสต์ใน Facebook ใน Twitter ใน LinkedIn อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ล่วงหน้า ถ้าสมมติเราอยากจะโพสต์ตอนตี 3วันเสาร์เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งตื่นมาตอนตี 3แล้วก็โพสต์อันนี้ใน Facebook เปิดแท็บหนึ่งเข้าไป Twitter โพสต์อีกแท็บหนึ่งเข้าไปใน Instagram โพสต์อีกครั้งหนึ่งกด 3 ครั้งตอนตี 3วันเสาร์อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
แต่ Facebook มันตั้งเวลาได้นี่
ตอนแรกมันตั้งเวลาไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ Facebook ก็เริ่มที่จะตั้งเวลาได้แล้วแต่มันก็ยังไม่
ครับ
cross platform ถูกไหมครับ เราต้องอัปโหลด 3 ครั้ง
อ๋อ ใช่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 
นะครับจะอัปโหลดอีก 10 แอปก็ต้องกดซ้ำกัน 10 ครั้ง ซึ่ง Hootsuite เนี่ยมันเป็นแอปที่เราอัปโหลดไปที่นั่นครั้งเดียว เซตเวลาล่วงหน้าได้ แล้วคลิกเป็น box ได้เลยครับว่า material อันนี้จะโพสต์ที่ไหนบ้าง Facebook Instagram Twitter ใช่ไหมครับ LinkedIn อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ auto post เราอัปโหลดแค่ครั้งเดียว แต่มันโพสต์ให้ทุกแพลตฟอร์ม
อ๋อก็คือเลือกได้เลยว่าจะไปแพลตฟอร์มไหนบ้างกี่เพจก็ได้
ได้ทั้งหมดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องแชร์ access ให้กับทีมงาน ถ้าสมมติเราไม่อยากจะแชร์ Facebook Fanpage ไม่อยากจะแชร์ Twitter Account ให้เขาเข้าไปโพสต์ แต่เขาต้องมีรู้ password ของเรา ซึ่งผมก็แนะนำ episode ที่แล้วว่าให้ใช้ LastPass password 99 ตัวแล้วก็แชร์ไปได้เลย หรือถ้าเราไม่อยากจะให้เขามี access เลย เราก็แค่แชร์ password ของ Hootsuite ผ่าน LastPass แล้วเขาก็เข้าไปใน Hootsuite แต่เขาสามารถแชร์ได้ทุก social media channel ของเราเลยโดยที่เขาไม่สามารถล็อก
ครับ
Twitter หรือ Line หรือ LinkedIn ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่ม productivity อะไรที่ทำซ้ำๆนะครับโพสต์ที่ 10 แท็บเหมือนกันเนี่ย มันก็สามารถใช้แอปเดียวในการ automate อันนี้ได้
นี้สำหรับคนที่ต้องการโพสต์ล่วงหน้าหลายๆแพลตฟอร์มแอปเดียวเข้าไปโพสต์ได้หมดเลย
อีกอันหนึงก็คือ Powtoon Powtoon
ไว้ใช้ทำอะไรครับ
คนส่วนใหญ่จะสร้างวิดีโอไม่เป็น ถ้าไม่ได้จบทางด้านกราฟิกมาใช่ไหมครับวิดีโอ production มา แต่ในยุคนี้ไม่มีความจำเป็นแล้ว มันจะมีแอปที่เรียกว่า Powtoon มาช่วยเรา สามารถสร้างวิดีโอได้ง่ายมาก ๆ โดยที่ไม่ต้องมี skill set ทางด้านกราฟิกอะไรต่อวิดีโอ production อีกต่อไป มันเป็น drag and drop อะครับรูปการ์ตูนอะไรมาแล้วก็ drop drop ลงมาปุ๊บมันก็จะสร้างวิดีโอให้เราเองได้เลย
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดอะไรของเราเองได้เลย1ชั่วโมงก็สร้างวิดีโอ 3 นาทีแนะนำบริษัทได้แล้ว ก็เห็นไหมครับวิดีโอการ์ตูนที่แนะนำ product ของบริษัท เมื่อก่อนต้องลงทุนหลายแสนบาทกว่าจะสร้างวิดีโอเสร็จ ตอนนี้นี่ฟรีอะครับ drag and drop
ครับแต่ก่อนต้องมาจ้างมัชรูมนะฮะหลายแสนบาทเลยตอนนี้ฟรีแล้วนะครับ
คนที่เล่น Facebook เป็นก็ใช้ Powtoon เป็นนะครับ ไม่ต้องมี skill set เยอะครับ
ใช้แนะนำสินค้าบริการบริษัทของเราได้
สร้างวิดีโอขึ้นมาได้เลย
สร้างวิดีโอได้
ฟรีครับ
ฟรีด้วย
ครับ แต่มันก็จะมีเลเวลของมัน ถ้ายิ่งจ่ายก็ยิ่งมี option เพิ่ม แล้วเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า audio jungle
Audio Jungle
ซึ่งบางทีคนเข้าไม่ถึงเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์ที่มันถูกต้องที่สามารถใช้ได้ ไปดาวน์โหลดเพลงประกอบวิดีโอของ Powtoon เนี่ยครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็สามารถใส่เพลงเข้าไปในประกอบวิดีโอที่เราสร้างได้เลยนะครับ ก็สามารถสร้างวิดีโอของแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้แล้ว
เพราะอดีตถ้าทำวิดีโอแต่ว่าเพลงไม่ถูกต้องถูกลิขสิทธิ์ก็จะถูก YouTube ขึ้นไม่ได้ อันนี้คือ Radio Jungle เป็นเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ผ่านหมดในทุกแพลตฟอร์มวิดีโอฟรีเพลงฟรีมีคลิปแนะนำบริษัทที่ใช้ตังค์น้อยลงนี่นะครับ Marketing มีอะไรครับ
Repuso Repuso ย่อมาจาก reputation บางบริษัทที่เปิดมาใหม่เนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ดีหรือเปล่า มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า testimonial นะครับคำ
รีวิวรีวิว
รีวิวนะครับคำแนะนำจากลูกค้าคนอื่นที่เคยใช้บริษัทนี้ไปแล้ว แต่วิธีในอดีตเราจะทำยังไงในการเก็บรีวิวจาก Facebook Fanpage ของเราใช่ไหมครับอีเมลต่างๆ มันเก็บรีวิวยากมากเลยต้องบอกให้ลูกค้ามาช่วยคอมเมนต์กันผ่านพันทิปแต่พอเรามี Repuso เนี่ยเราสามารถ attach link เข้าไปใน Facebook Fanpage ทุกๆคอมเมนต์ผ่าน Facebook Fanpage เนี่ยมันสามารถดึงคอมเมนต์ได้เลย หรืออีเมลที่ส่งไป confirm order ต่างๆ ตรง footer ข้างล่างเนี่ยเราใส่เป็น Repuso link เสร็จปุ๊บพอลูกค้าคลิกเข้าไปแล้วคอมเมนต์ใน feedback เราสามารถเข้าไปใน Repuso แล้วก็เลือก feedback เพื่อที่จะมา display ในหน้าแรกของเว็บไซต์ โดยที่ไม่ต้องพัฒนาอะไรเองเลย Repuso มีพร้อมหมดทุกอย่าง แล้วก็ rate 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาว ลูกค้า rate คุณภาพบริการของเราได้เหมือนกัน หรือผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วเราก็เอาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook บน Twitter บนอีเมลต่างๆ ที่ลูกค้าคอมเมนต์เกี่ยวกับ product เราเนี่ย เราติ๊ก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 ปุ๊บไปกด display บนหน้าแรกของบริษัท มันก็จะเป็น testimonial section ขึ้นมาเลย แต่ละคนนายสมชายรีวิวว่าบริษัทนี้ product เป็นยังไง ทุกคนที่เข้ามาใหม่ก่อนที่เขาจะเริ่มซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็จะเห็น testimonial จากลูกค้าคนอื่นรีวิวจากลูกค้าคนอื่น ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ไม่ต้องพัฒนาอะไรขึ้นมาเองเลย พวกนี้สามารถดึงคอมเมนต์จาก Facebook จาก Twitter ได้หมดเลย ดึง testimonial มารวมกันที่เดียวกันนะครับ
ครับ อ๋อดึง testimonial หลาย ๆ ที่มาในที่เดียวกัน ซึ่งที่ที่มัน fit in ที่สุดน่าจะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ของเราซึ่งแต่ก่อนคงต้องใช้
ใช่ครับ
dev มาเขียน อันนี้ไม่ต้องเลยเจาะเข้าได้เลย
แล้วผมไม่แนะนำว่า บริษัทคุณจะพึ่งแค่ Facebook อย่างเดียวนะครับทุกบริษัทต้องมีเว็บไซต์ของตัวเอง
ครับ
เพราะถ้าสมมติเผื่อ Facebook วันหนึ่งตั้งกฎอะไรขึ้นมา หรือปิดไปขึ้นมาธุรกิจคุณก็ไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอย่างน้อยคุณต้องมี
ฮะ
landing page ของตัวเองแล้วเราอยู่ในยุคที่ต้องเก็บ
ครับ
Data ของลูกค้าทุกคนที่เข้ามา เพราะฉะนั้นมันต้องมีเว็บไซต์ของตัวเองในการเก็บอีเมลต่างๆ เพื่อที่จะลิงก์ไปใน episode ที่แล้วก็คือ Intercom ที่ผมบอกว่าส่งอีเมลไปว่าคนนี้เงียบไปแล้ว1เดือนคนนี้ชอบซื้ออะไรมากกว่าส่งอีเมลที่เขาชอบอ่านเท่านั้นอีเมลที่เขาไม่ชอบอ่านเราจะไม่ส่งเราจะเรียนรู้ลูกค้าได้เลย
เพราะเราเป็น Internet Century มีอะไรที่คุณต้องใช้ในหมวดของ Marketing บ้างครับ
หรือเราอยากจะเก็บ survey จากลูกค้าเนี่ยเราก็ใช้แอปที่เรียกว่า Tab Foundry ได้เลย สร้างเป็นดีไซน์ที่มันน่ากรอกอะสามารถสร้างดีไซน์แล้วก็ส่งลิงก์ได้เลย
ครับ
ลูกค้าแค่คลิกเข้าไปในลิงก์นี้มันก็จะ fill ในแบบฟอร์มนั้นได้เลย เราไม่ต้องมานั่งสร้างแบบฟอร์มเองในการ collect review แล้วมันก็จะเก็บอยู่ในฐานข้อมูลอันเดียวกันที่เราสามารถเข้าไปเห็นรีวิวจากลูกค้าได้นะครับหรือมันมีอันหนึงที่เรียกว่า
ครับ ครับ
Delighted เราสามารถส่งสุ่มไปหาลูกค้าว่า product เราเป็นยังไง สุ่มเลือกอีเมลไปได้เลย แล้วก็ส่งผ่าน Delighted ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นอีเมลที่ส่งไปหาลูกค้ากลุ่มหนึ่งลูกค้ากลุ่มนั้นคลิกไปในอีเมลก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ว่า Product เรากี่ดาว เพื่อที่จะ survey ลูกค้ากลุ่มหนึ่งในการพัฒนา Product ให้มันดีขึ้น
อันดับแรกเราต้องมีเว็บไซต์ก่อนนะฮะ เว็บไซต์เสร็จเราก็ต้องมี landing page มีเว็บไซต์ แล้วสามารถที่จะแท็กไปถึงลูกค้าได้เก็บอีเมลได้ทำให้ service และบริการของเราดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเหมือนทำ
ครับ
survey ทำโพลนี่คือหมวดของ Marketing นะฮะ ถ้ายังรู้สึกว่าตัวเองยังก้าวไม่ทัน Digital Transformation ไม่เป็นไรนะฮะ เราค่อยๆ ปรับได้ใช่ไหม
ครับ
MKT Marketing App ที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้นะฮะ
Repuso ไปในการเก็บรีวิวลูกค้า
ครับ
Tab Foundry หรือ Delighted ในการทำ Survey หรือการสร้างวิดีโอของตัวเอง
ครับ
Powtoon กับ Audio Jungle แล้วก็ Hootsuite ในการโพสต์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ต้องเปิดที่ 10 เว็บไซต์ 10 หน้าต่างอีกต่อไป
นี่หมวด Marketing นะ EP หน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับเข้าสู่ Digital Transformation ด้วยแอปของส่วนกลางกับแอปของ Accounting
Counting.
แล้วเราก็จะเป็นองค์กรที่ Transformation เหมาะสำหรับ Internet Century แบบยุคนี้นะฮะ เรามาค่อยๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงออฟฟิศของเราให้เป็น Digital Transformation พร้อมๆ กันนะครับ